สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็เอ้ย มาพบกับแพทตี้ Channel อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องพาทุกคนมากินกุ้งเต้นคือเก่าพี่น้องเอ้ยป๊าดโถมื้อนั้นกินคือว่าแซ่บๆพี่น้องจ้าจังซี่ล่ะ เต้นโดเต้นดงจังซี่ล่ะพี่น้องมาเด้อจ้ะอันนี้ตำบักหุ่งพี่น้องตำเอาเยอะมากพอหน่อยเดียวนี่ล่ะพี่น้องอันนี้นอไลเด้อพี่น้องผักเกษตรพี่น้องจ้ามา โตสดๆจังซี่เลย เนื้อแน่นๆใสๆพี่น้องเอ้ย จังซี่ล่ะมันของแซ่บ เนาะ พูดอ่ะโอ้ย เต้นคักเนาะเจ้านี่ พี่น้อง แซ่บแฮง อันนี้นออะไร นออะไรนี่ก็แซ่บแฮง น้อง เพิ่นอยากเต้นอ่ะมาเต้นอยู่เพี่ สุดยอดตำบักฮุงพี่น้องแซ่บแห้ง ใส่กับบักฮุง เต้นๆจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เนื้อใสๆเลย ใสแห้งอีหลีล่ะพี่น้อง เนี่ยว่าเอามาใหม่ๆเนาะพี่น้องจ๋า กันนี้เนื้อใสจังซี่อะ ตัวสดๆกินกับส้มตำแบบ บ้านๆเฮา เข้ากันปานว่าอิหยังล่ะนี่พี่น้องเอ้ย ขาดหน่อไม้บ่ได้ แซ่บแฮง เขาก็เสริม แซ่บแฮง นอกน้ำแข็งมาแล้ว แต่ว่า เพิ่นยังบ่ตายดีอ่ะ เมื่อวาน ท้องกับห้องพี่น้อง <laughs> คือห้องแห้งแท้นะ มาจากพี่น้อง โอ้ย ท้องกับห้อง ขนาดกินข้าวอยู่เด้นี่ ห้องแห้งคักพี่น้อง มื้อนั้นแพทกินคือว่าแซ่บคักพี่น้อง ตำบักหุ่งแบบบ้านๆเนี่ย คือเก่า เสียงนก ฮ้องฮ้อง อิหยังอะ ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง อร่อย มักแฮง กินยามใดก็แซ่บ พี่น้องแซ่บอีหลีเด้อ อันบ่หนึ่งแล้วบ่ เมื่อกี้ยังไตเลย สุดยอดอีหลี เมื่อวานนี่ไป วัดคำชะโนดมา เนาะ หาทำบุญทำศีลไปจั่งซั้นล่ะ มื้อใดว่างๆก็ไปพี่น้องเอ้ย เสียงใดกะ ตำบักหุ่ง แซ่บแฮง แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าเล่นนะ น้องแม่ได้ งามงาม น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งแบบบ้านๆ เฮา แซ่บแฮง เอาละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปในเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า